เรื่องของปาฏิหาริย์เนี่ยปกติก็จะเป็นเรื่องของการร้องขอใช่ไหมคะ แต่เรื่องที่เราจะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะ มันเป็นอะไรที่ต่างออกไปเลย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคืนที่ว่ากันว่า ท้องฟ้าได้ลงมาสู่ผืนดิน เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มด้วยคำถามนี้กันเลยดีกว่า คำถามที่เป็นเหมือนแก่นกลางของเรื่องราวทั้งหมดเลยนะ คำถามที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพิธีกรรมไม่ได้มีไว้เพื่อร้องขอ แต่มีไว้เพื่อยอมรับ เรื่องมันเริ่มในคืนที่แปลกมากคืนนึงนะ คือมันไม่มีดาวเลย แต่ก็ไม่ได้มืดสนิท มันมีความนิ่ง นิ่งซะจนเหมือนกับว่าท้องฟ้าเนี่ยกำลังตั้งใจฟังเสียงของพื้นดินอยู่ แล้วที่แปลกกว่านั้น คือชาวบ้านก็ทยอยมารวมตัวกันที่ลานพิธี คือไม่มีใครนัดเลยนะ แต่เหมือนทุกคนรู้กันเองว่า คืนเนี้ยมันไม่เหมือนคืนอื่น มันมีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น คือต้องเข้าใจก่อนว่านี่มันเป็นการพลิกความคิดของชาวบ้านไปเลยนะ เพราะปกติแล้วอะพิธีกรรมมันก็คือการไปเพื่อขอใช่ไหม ขอพร ขอให้หายป่วย ขอนู่นขอนี่ แต่คืนนี้มันไม่ใช่ ทุกคนที่มาเนี่ยเขามารวมตัวกันด้วยความรู้สึกอีกแบบ คือมาเพื่อยอมรับบางอย่าง แค่จุดเริ่มต้นก็ต่างไปจากเดิมแล้วอะบรรยากาศคืนนั้นมันสุดๆไปเลยนะ ความนิ่งสงัดของมันเนี่ย มันไม่ใช่ความเงียบที่น่ากลัวนะ แต่มันเป็นความเงียบที่เหมือนมีพลังงานบางอย่างอยู่ เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่า เดี๋ยวกำลังจะมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้น เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยการรอคอยแล้วก็การรับฟัง แล้วพอทุกคนมาพร้อมกันนะ พ่อหมอคำสิงห์ซึ่งเป็นคนนำพิธีเนี่ย ก็ได้พูดอะไรบางอย่างออกมา ที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจไปตามๆกันเลย คือคำพูดของพ่อนี่แหละ ที่เปลี่ยนความหมายของการรวมตัวครั้งนี้ไปทั้งหมดเลย พ่อหมอพูดว่า คืนนี้บ่ได้มารักษาไผผู้เดียว แต่เฮาสิมาขอขมา โห แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวนะ มันเปลี่ยนทิศทางของพิธีไปเลย จากที่ทุกคนคิดว่าจะเป็นการรักษาหรือการร้องขอ กลายเป็นการขอขมาแทน แล้วการขอขมาของพ่อหมอนะ มันลึกซึ้งมาก พ่อหมอวางไว้เป็น สาม ขั้นตอนเลย แล้วแต่ละขั้นเนี่ยนะ โห มันทรงพลังมากๆ ขั้นแรกคือการขอขมาต่อผืนดิน ที่เราเหยียบย่ำแต่ไม่เคยใส่ใจจะฟังเสียงของเขาเลย ขั้นที่ สอง ขอขมาต่อบรรพบุรุษที่เรานึกถึงท่านก็ต่อเมื่อเราเดือดร้อน และขั้นสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลย คือการขอขมาต่อกันและกัน ในสิ่งที่อาจจะติดค้างในใจ ไม่เคยได้พูด หรือไม่เคยให้อภัยกัน พอได้ยินแบบนั้นนะ โอ้โห มันกระทบใจชาวบ้านทุกคนเลย บรรยากาศในลานพิธีมันเปลี่ยนไปทันที เต็มไปด้วยความรู้สึกสำนึกผิดจริง ๆ ทุกคนก้มหน้าลงสองมือพนมแน่น แล้วในความเงียบนั้นเองก็มีน้ำตาที่ค่อยๆ ไหลออกมา เป็นน้ำตาที่ไม่มีเสียงสะอื้นเลยนะ มันคือความรู้สึกจากข้างในจริง ๆ เอาล่ะ ทีนี้ก็มาถึงช่วงต่อไปของพิธี เป็นช่วงที่เสียงแคนจะดังขึ้นมา แต่บอกเลยว่าเสียงแคนในคืนนี้มีบทบาทที่แตกต่างจากทุกครั้งที่เคยได้ยินมาอย่างสิ้นเชิงเลย นี่แหละคือจุดที่สำคัญมาก พ่อหมอไม่ได้เป่าแคนเพื่อเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้เป่าเพื่ออัญเชิญวิญญาณใด ๆ แต่พ่อหมอเป่าแคนเพื่อฟัง โอ้โห มันคือการเปลี่ยนบทบาทจากคนที่คอยแต่จะขอ มาเป็นคนที่พร้อมจะรับฟัง พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย แล้วพอเสียงแคนแห่งการรับฟังดังขึ้นเท่านั้นแหละ สิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น ทันใดนั้นเลยนะ ลมที่เคยนิ่งสนิท ก็พัดแรงขึ้นมาเฉยเลย มันไม่ใช่แค่ลมธรรมดานะ แต่เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวมันตอบสนองต่อเสียงแคนนั้น ควันธูปที่เคยลอยตรงๆเนี่ยก็ไหวเอนไปมา เสื่อที่ปูอยู่บนพื้นก็ขยับ แม้แต่ใบไม้รอบๆลานพิธีก็สั่นไหวไปพร้อมๆกัน เหมือนเต้นรำไปตามจังหวะเลย แล้วท่ามกลางสายลมกับเสียงแคนนั้นนะนะ ร่างทรงที่ชื่อแม่คำแพง ก็เริ่มลุกขึ้นมาร่ายรำ แต่ท่ารำของแม่คำแพงเนี่ย มันเป็นท่าที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนเลย มันไม่ใช่ท่ารำที่ออกแบบไว้ แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเองเป็นธรรมชาติมากๆ ราวกับว่าร่างกายของแม่คำแพงเนี่ยกำลังสื่อสารกับพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นอยู่ แล้วในที่สุดเราก็มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องราวในคืนนั้น เป็นช่วงเวลาที่คำตอบของทุกอย่างไม่ได้มาจากที่ไหนไกลเลย แต่มันเกิดขึ้นข้างในหัวใจของทุกคนที่อยู่ที่นั่น ในจังหวะที่ทุกอย่างมันถึงจุดพีคที่สุดนะ มันมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา คำถามคือ เสียงนั้นมันดังมาจากไหนกันแน่ คำตอบคือ เสียงนั้นมันไม่ได้มาจากเสียงแคน ไม่ได้หลุดออกมาจากปากของร่างทรง แต่มันดังขึ้นจากข้างในหัวใจของทุกคนที่อยู่ในพิธีนั้นพร้อมๆกัน มันคือการสื่อสารที่ไม่ได้ใช้หูฟัง แต่ใช้ใจรับรู้ และข้อความที่ทุกคนได้รับพร้อมกันในใจนั้นก็คือ ฟ้ามาแล้ว แต่บ่มาเอาไผ ฟ้ามาให้คนฮู้จักปล่อย นี่แหละครับ คือสาระสำคัญของเรื่องราวทั้งหมด ฟ้าลงมาแล้วไม่ใช่เพื่อเอาชีวิตใคร แต่มาเพื่อสอนให้คนรู้จักการปล่อยวาง พอข้อความนั้นมันชัดเจนขึ้นในใจของทุกคน พิธีกรรมในคืนนั้นก็ค่อยๆเดินทางมาถึงบทสรุป ทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในคืนนั้นมันคืออะไรกันแน่ ตัวพ่อหมอคำสิงเองเนี่ยก็เหมือนจะเข้าใจทุกอย่างในตอนนั้นเลย พ่อหมอค่อยๆ วางแคนลง น้ำตาไหลออกมา ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้านะ แต่เป็นน้ำตาของความเข้าใจ แล้วก็พูดเบาๆว่า ฟ้าบ่ได้ต้องการพิธี ฟ้าต้องการใจที่ว่าง คือสิ่งที่ฟ้าต้องการไม่ใช่พิธีกรรมอะไรเลย แต่คือหัวใจที่ว่างพอ พร้อมที่จะรับ และพร้อมที่จะปล่อยวาง ตรงนี้จะเห็นภาพชัดเลยว่าปาฏิหาริย์ที่คนส่วนใหญ่คาดหวังเนี่ย มันมักจะเป็นเรื่องภายนอก เช่นการรักษาให้หายป่วยทันที แต่ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในคืนนั้น มันคือสิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือหัวใจที่เบาลง มันคือภาระที่แบกเอาไว้แล้วถูกปลดปล่อยออกไป นี่แหละคือปาฏิหาริย์ที่แท้จริง เพราะฉะนั้นคำว่าฟ้าลงดินในเรื่องนี้ อาจจะไม่ได้หมายถึงเหตุการณ์เหนือธรรมชาติแบบที่เราคิดกัน แต่มันอาจจะหมายถึงสภาวะที่หัวใจของเราเนี่ยมันว่างพอ ที่จะยอมรับความจริง และปล่อยวางภาระต่างๆ ที่แบกเอาไว้ได้ด้วยตัวเอง สุดท้ายก็เลยอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองคิดกันดูว่า บางที พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราตามหา อาจจะไม่ใช่พลังที่มาเปลี่ยนชะตาชีวิตของเรา แต่คือพลังที่ทำให้เรามีแรงพอที่จะยอมรับชะตากรรมนั้นได้ หรือเปล่า